สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ เราอยากมาเตือนเป็นวิทยาทานสำหรับคนอยากเล่นรถ BMW ตอนนี้ BMW Series เจ็ด ราคาน่าใช้มาก ราคาจับต้องได้มาก แต่คุณซื้อนะครับ แนะนำว่าซื้อสภาพดีๆ วันนี้มี BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี G สิบสอง เป็นเครื่องดีเซล ลูกค้าซื้อมาแล้วก็เอาจริงสภาพแบบไฟโชว์ทั้งหมดนะครับ มีไฟลื่นไถลโชว์ มาถึงไฟโชว์เต็มไปหมด เครื่องเสียงเสีย ไฟไม่ติด โช้คทรุดหมดท้ายนะครับ คันนี้ซ่อมไปเกือบ สองแสนเจ็ดหมื่น รถตอนนี้ล้านกว่าบาทก็จริงนะครับ แต่บอกเลยว่าค่าซ่อมปกติ จริงๆนี่ถือว่าถูกนะ เพราะบางอย่างอะไหล่มันหายาก บางอย่างเนี่ยต้องสั่งอะไหล่เมืองนอก เบ็ดเสร็จเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าอาการเยอะ เดี๋ยวไปดูว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างหลักๆนะครับ เราเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะ เปลี่ยนโมดูลไฟหน้านะครับที่เสียนะครับ พวกระบบเบรกนะครับ พอเราเช็คไปเนี่ยระบบไฟรวนนะ แนะนำว่าคันนี้นะครับ คุณจะดูข้างในเลย เขาต่อไฟมามั่วซั่วมาก เหมือนน่าจะไปติดกล้องติดเครื่องเสียงมา มันทำให้กล่องหลายๆอย่างพังนะครับ กว่าจะแก้ได้ใช้เวลาแก้นานมาก เพราะต้องไล่เปลี่ยนไล่เทียบอุปกรณ์ทั้งหมด ตอนแรกมีไฟเบรกมือขึ้น แต่สุดท้ายเบรกมือไม่พัง สุดท้ายปั๊ม เอ บี เอส พังครับ เราเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส นะครับ พอขับไป calibrate ไม่ผ่าน โช้คอีกครับ โช้คคู่หน้า โช้คคู่หลัง จริงๆโช้คไม่แพงแต่ต้องเปลี่ยนยกทั้งคัน พอเปลี่ยนโช้คเสร็จเก็บไม่อยู่นะครับ วาล์วบล็อกลมพังอีก เปลี่ยนครบหมด สุดท้ายนะครับ สักแป๊บหนึ่ง ออยเครื่องแตก เราก็เลยจัดการเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์ เปลี่ยนท่อน้ำนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำรั่วอีกนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้โดนไป สองแสนเจ็ดหมื่น กว่า ซื้อ BMW นะครับ ซื้อที่ซ่อมครบจบๆ คุ้มกว่า เชื่อผม ซื้อรถมาครั้งแรกนะ แนะนำว่าเอาเข้ามาตรวจเช็คก่อน คันนี้ถ้าเข้ามาตรวจเช็คนะครับ ก่อนที่จะใช้นะ ผมแนะนำว่าจริงๆควรถอดอุปกรณ์แล้วเดินไฟให้มันตรงตามปกติ ไม่งั้นนะไม่รวนขนาดนี้แล้วไม่ยาวนานขนาดนี้แน่นอน แค่ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนไฟโมดูลมาผิดวิธีอ่ะ ไฟแทบจะพังเกือบทั้งโคมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามหากาพย์ BMW Series เจ็ด ซ่อมอะไรบ้าง เราขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้คือรายละเอียดการซ่อมนะ ใครอยากจะเอารถเข้ามาซ่อมนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ BMW Series เจ็ด นะครับ วันนี้มาด้วยอาการอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้นะ อาการที่เจอนะครับ ก็คือมีไฟเบรกโชว์นะครับ ก็คือเบรกน่าจะหมดเนาะ แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ อาจจะต้องทำนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์โชว์หลายส่วนเลย เดี๋ยวเราจะเอาคอมจิ้มดูนะครับ ว่า Series เจ็ด ตัวนี้จะซ่อมอะไรบ้างนะครับ
ต้องขอเวลาตรวจเช็คก่อนนะครับ เพราะว่ามีการตัดต่อสายไฟมาหลายจุด ตรงนี้มีการตัดต่อสายไฟมา อันนี้ไม่ได้ต่อ ตรงนี้มีการตัดต่อสายไฟมา มีการต่อระบบมาไม่ครบนะ เดี๋ยวต้องไล่สายไฟด้วยนะ BMW เจ็ดสามศูนย์ นะครับ แอล ดี G สิบสอง นะฮะ คันนี้เข้ามากับอาการไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างกลางวันไม่ทำงานนะครับผม คันนี้ลูกค้าเคยมีปัญหานี้มาแล้วนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมา แต่ว่าเป็น แอล อี ดี ธรรมดานะครับผม ส่วนชุด แอล อี ดี ของเดิมโรงงานครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ซ่อมมาแล้วใช้การพ่วงต่อสัญญาณมานะครับ เลยทำให้ แอล อี ดี ที่ใช้งานอยู่นะฮะ ปัจจุบันนะฮะ ไฟติดนะครับผม แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับ กล่องตรวจจับว่ามีปัญหานะครับ นี้เราได้สั่งเบิกมานะครับ ของใหม่นะฮะ เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวโมดูลนะครับผม โมดูลไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ของเรามีของพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับผม เราได้เปลี่ยนโมดูล แอล อี ดี ไปสองตัวนะครับผม อันนี้คือตัวที่เสียนะครับ แต่ตัวนี้กำลังจะเสียนะครับ เริ่มมีรอยไหม้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนฝั่งซ้ายไปนะ อันนี้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวายังไม่เสียนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนโมดูลไปแล้วนะครับผม ไฟส่องสว่างก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผม
จากอาการที่เรา calibrate โช้คนะครับ แล้วมีโช้คฝั่งหนึ่งทรุดนะครับ อันนี้เป็นโช้ค จี สิบสอง นะ ซีรีส์เจ็ดนะครับ โช้คตัวนี้เราจัดการเปลี่ยนใหม่นะครับ มีประกันปีหนึ่งเป็นโช้คตรงรุ่นเลยนะครับ โช้คตัวเก่าลูกค้ามันขาดตรงนี้นะครับเนี่ย มันซึมตรงนี้นะครับ ตัวนี้โช้ครับประกันราคาถูกแล้วเนาะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น่าใช้มากเลยนะครับ ราคาเป็นแค่ สองหมื่น นิดๆนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่จะคุ้มกว่านะครับ พอใส่นะครับ จะต้องทำการ calibrate โช้คทั้งสี่ต้นนะครับ นี่คือเซตทั้งหมดเลยนะครับ ให้โช้คมันขึ้นสูงสุดนะครับ แล้วจะปรับระยะของรถอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้โช้คนะครับ เราจะการเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ นี่คือโช้คตัวใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนให้ทั้งคู่เลยนะ คู่หน้าหลังนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่หน้าหลังเลยนะครับ อันนี้เป็น จี สิบสอง นะ คันนั้นเป็น เอฟ ศูนย์สอง นะครับ เราจัดการเปลี่ยนโช้คทั้งคู่เลย ตอนนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี เจ็ด ทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้ จี สิบสอง นะครับ จากที่เราเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วนะ เราเปลี่ยนปั๊มตัวเก่าไปนะครับ แล้วก็เราจัดการเปลี่ยนแบตลูกเล็กใหม่นะครับ ซึ่งแบตลูกเล็กเนี่ยมันนานแล้วเนาะ ตอนนี้ปั๊มเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส แล้วนะครับ เปลี่ยนปั๊มตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว อยู่ข้างล่างนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราต้องการโปรแกรมนะครับ เพื่อเอ่อเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ต้องโปรแกรมไว้อยู่แล้วนะฮะ ช่างจัดการไล่เปลี่ยนปั๊ม ดี เอส ซี เสร็จนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ตอนนี้กำลังไล่ลมเบรกนะครับ จะมีอุปกรณ์ไล่ลมเบรกทั้งหลังเลย นะครับ ผมก็ใช้โปรแกรมนะ อาจเกิดอาการอะไรจะช่าง
ออยแตกฮะ
เนี่ยดูน้ำมัน
ออยเครื่องแตกเข้า กระปุกพักน้ำเข้าระบบน้ำหมดเลย
อ่า แล้วก็
แล้วก็ตัวกระปุกมันผุ
เนี่ยมันผุ
มันผุอะไรนี่ก็หักคาไว้
อ่า
ใช่
แล้วก็จริงๆคือเดี๋ยวเขาจะเช็คก่อนนะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนออยเครื่องก่อนเพราะมันรั่วแน่นอน
ใช่ออยเครื่องแต่ทีเนี้ย
ต้องเช็ค
ทีนี้ออยเกียร์ถ้าไม่เคยเปลี่ยนเลยมันก็ต้องเปลี่ยนพร้อมพร้อมกันนะเพราะอายุการใช้งานมันมันสูสีกันเลยออยเครื่องกับออยเกียร์ถ้าเราเปลี่ยนทำแต่เครื่องเดียวขี่ไปไม่นานออยเกียร์แตกอีกก็ต้องมาทำใหม่อีกเอามารื้อทำใหม่ก็เสียค่าแรงสองรอบ เอฟ ศูนย์ สอง นะครับเมื่อกี้เราไล่ลมเบรก calibrate ปั๊ม ดี เอส ซี ไปเรียบร้อยแล้วนะ ติดเครื่องประมาณสัก สิบกว่านาทีนะ เปิดฝาหม้อน้ำดูกระปุกพักน้ำนะ น้ำมันเครื่องเข้าระบบน้ำนะ ออยน่าจะแตกแล้วนะ
ตอนนี้เกิดอาการออยรั่วนะครับ แล้วก็น้ำน้ำเข้าเครื่องเนาะเนี่ยคุณดูสภาพออยนะครับ มันหมดอายุแล้วจริงๆนะ คือข้างในเนี่ยมันดำไปหมดแล้วนะครับ น้ำมันดำมากเลย ถึงอายุของมันแล้วจริงๆอ่ะ ดูสี
BMW G สิบสอง นะฮะตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการติดเครื่องไล่น้ำนะ เติมน้ำเข้าไปมีน้ำรั่วอยู่สองจุดนะมีท่อน้ำไหลกลับกระปุกพักน้ำนะรั่วซึม แล้วก็มีปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำรั่วมาจากตาน้ำเลยหยดลงไปข้างล่างเห็นไหม ตาน้ำของปั๊มน้ำรั่วนะต้องรื้อใหม่ฮะต้องสั่งเปลี่ยนปั๊มน้ำกับ ท่อไหลกลับนะครับ กระปุกพักน้ำ
อีกหนึ่งอาการนะครับ ก็คือปั๊มน้ำมีปัญหานะครับ แล้วก็น้ำซึมน้ำรั่วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปั๊มน้ำนะฮะจุดนี้นะครับ จะเรานะครับจัดการเบิกของมาเรียบร้อยนะครับ เป็น ของแท้จากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำพร้อมเสื้อนะครับ เนื่องจากว่า รุ่นนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนยกเสื้อจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ปัญหาหลักๆ ก็คือปั๊มน้ำรั่วด้วยแล้วก็เสื้อรั่วด้วยนะครับ จัดการเปลี่ยนทั้งสองอย่างจะดีกว่านะครับ จบกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นท่อน้ำกระปุกพักน้ำนะครับ จากตรงนี้นะ คือท่อมันแตกหักเสื่อมสภาพนะครับ น้ำรั่วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราให้ช่างจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับครับ ตอนนี้เราก็จัดการเปลี่ยนปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างรื้อนะครับ เราเจอจุดนะครับให้เป็นท่อน้ำนะครับต้องเสนอลูกค้าเพิ่มนะครับ เป็นท่อน้ำที่เข้าฝาสูบตรงนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ ท่อน้ำมันเก่ามันกรอบนะครับ แตกหักนะครับ เดี๋ยวยังไงเราแจ้งเสนอลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ต้องเบิก ห้างเท่านั้นนะครับ ยังไงแจ้งไปนะครับ บี เอ็ม G สิบสอง นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จัดการเบิกท่อมาเรียบร้อยนะ เราจัดการเป็นของ แท้ศูนย์เลยนะครับ ท่อต่างๆนะครับ ที่อยู่เครื่องยนต์นะ จะเป็นท่อพวกนี้นะ เนี่ยครับ ท่อน้ำทั้งหมดนะครับ เป็นท่อกระปุกพักน้ำสองเส้นนะครับ แล้วก็ท่อเข้าฝาสูบนะครับ อาการก็คือรถคันนี้มีอาการออยเครื่องแตกนะครับ แล้วก็ทำให้พวกโอริงต่างๆที่อยู่ในท่อนะ มันบวมนะครับ มันบวมแล้วนะครับ แล้วก็ท่อตัวนี้จะเป็นท่อพลาสติกนะ มันกรอบแตกตามอายุนะครับ เราจัดการเปลี่ยนยกเซตนะครับ เกี่ยวกับท่อน้ำ กระปุกพักน้ำแล้วก็ท่อเข้าฝาสูบนะครับ เดี๋ยวไงให้ช่างจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จัดการประกอบนะครับ เปลี่ยนทั้งวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำพร้อมเสื้อนะครับ ท่อน้ำต่างๆนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ท่อน้ำนะครับ ทั้งหมดนะครับ ของกระปุกพักน้ำครับ แล้วก็วาล์วน้ำจัดการประกอบให้เรียบร้อยนะวาล์วน้ำอยู่ข้างใต้นะครับ จะมองยากหน่อยนะครับ อยู่ข้างใต้จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวทำเราทำการนะครับ คือไล่น้ำเอาน้ำให้เต็มระบบนะครับ ก่อนเทสวิ่งนะครับ
จริงๆอยากเตือนภัยเลยนะครับ คนใช้ บี เอ็ม นะ ตอนนี้ บี เอ็ม รอบผมเนี่ยเต็มเลยนะ คือไมล์ประมาณแสนกว่านะครับ แนะนำว่าถ้าดูประวัติถ้ายังไม่เปลี่ยนออยนะ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ คันนั้น เอ็กซ์ สาม คันนั้นก็ออยแตกนะครับ คันนี้ก็ออยแตกนะครับ บี เอ็ม เอฟ สิบ ก็ออยแตกนะครับ คันนี้น้ำมีรอยรั่วนะครับ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมแนะนำเลยนะ ใครใช้ บี เอ็ม นะครับ จากประสบการณ์ผมนะ เอาเข้ามาเช็คก่อนนะครับ ดีนะ อย่างคันขาวคันนั้นเอามาเช็คก่อน ดีอีกคันนี้นะครับ ออยมาแตกที่เราพอดี รถนะครับ มันใช้มาค่อนข้างเยอะ แล้วไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นออยสำคัญมาก สองนะครับ หลังจากการที่เราเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์และท่อต่างๆทั้งหมด เราจากการไล่น้ำนะครับ น้ำข้างในสีดำเนี่ยมันเกิดจากมีน้ำมันเข้าไปนะ ต้องไล่หลายรอบเลยนะครับ แล้วมาดูก่อนว่าความร้อนจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ แนะนำว่าเปลี่ยนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาไล่แบบนี้นะ
หลังจากที่เปลี่ยนปั๊ม ดี เอส ซี ไปแล้วนะครับ ทีนี้มันเกิดการ ออยเครื่องแตกนะครับ ตอนนี้เราทำการแก้ไขออยเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการโปรแกรม ดี เอส ซี นะครับ ครั้งแรกไฟ Parking Show นะครับ ตอนขับออกมาจากหอยซ่อมรถนะ มันฟ้องว่าความเร็วล้อหน้าขวาไม่ขึ้นนะครับ แต่ปั๊มเดิมไม่มีโค้ดนี้มานะครับ จะขึ้นแค่เบรกออโต้โฮนะครับ แล้วก็ parking brake นะ เดี๋ยวเราจะโปรแกรมดูก่อนนะครับ ถ้าโปรแกรมเสร็จแล้ว ยังขึ้น สัญญาณความเร็วล้อหน้าขวา แล้ววัดสัญญาณจาก โมดูล ดี เอส ซี แล้วไม่มีสัญญาณออก แสดงว่าปั๊มใช้งานไม่ได้นะครับ BMW G สิบสอง นะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้าขวานะครับ เราตรวจเช็ควัดค่าโอห์มจากตัวเซ็นเซอร์นะครับ ฝั่งขวาค่าโอห์มค่าต้านทานนะครับ มันจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ และล้ออื่นๆนะครับผมคำสั่งไฟจ่ายมา ปกตินะครับ แต่ว่าค่าโอห์มค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์มันเพี้ยนนะครับ อันนี้มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับผม แต่ไม่มีสายขาดนะครับ มันเสียที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ความต้านทานมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปในรถนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการเคลียร์โค้ดต่างๆนะครับ แล้วลองวิ่งดูนะครับ
เราจัดการเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วนะ เนื่องจากว่ามันเช็คว่าเซ็นเซอร์มันเสียข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันหาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่เจอ
หลังจากที่เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้าขวาไปนะครับ แล้วก็เคลียร์โค้ดต่างๆนะครับ หน้าจอมันจะขึ้น traction ลื่นไถล พวงมาลัย แล้วก็เบรกมือนะครับผม parking นะครับ โชว์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราดูค่าสดของเซ็นเซอร์ล้อทุกตัวนะครับ ความเร็วล้อหน้าขวาตอนนี้ขึ้นปกตินะครับ ตามรอบความเร็วของรถยนต์นะครับ ตัวเลขขึ้นลง ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปทำการลองวิ่ง test ดูครับ หลังจากที่เรานำรถมาทดลองขับบนถนนนะครับ ไฟ เอ บี เอส ดี เอส ซี ลื่นไถลนะครับผม parking ก็ไม่โชว์แล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่ คาเมล่านะครับ เดี๋ยวคาเมล่าเรากลับไปตรวจเช็คที่อู่อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเวลาตกหลุมหรือว่าขึ้นลูกระนาดมีเสียงดังนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมบูชต่างๆ เท่าที่เราตรวจเช็คดูเบื้องต้นนะครับ บูชมันเสื่อมสภาพนะครับ มีการขาด แล้วก็พวก ยางกันฝุ่นลูกหมากปีกนกนะครับ มันขาดเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับผม ในเรื่องของช่วงล่างจะต้องทำการเปลี่ยนบูชต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการซ่อม ตัว ลูกหมากใหม่นะครับ
จี สอง นะครับ หลังจากซ่อมทั้งออยเครื่องออยเกียร์นะครับ ถุงลม นะโหจริงๆนะ ซื้อสภาพมาต้องบอกก่อนว่าซื้อที่ รถสภาพดีนะครับ จะได้ไม่ต้องซ่อม อันนี้เราเปลี่ยนปั๊มทั้งปั๊ม ดี เอส ซี นะครับ อุปกรณ์ภายใน ใช้พร้อมใช้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจัดการเดี๋ยวเราจัดการล้างทำความสะอาด แล้วเก็บรายละเอียดส่ง ลูกค้านะครับ ครับได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เรียบร้อยแล้วเนาะผมบอกงี้มันเป็นรถที่ขับดีมาก ซ่อมเสร็จขับโคตรดีเลย แต่ คุณต้องซื้อในสภาพที่มันพร้อมใช้หน่อยนะ ไม่งั้นคุณจะโดน สองแสน กว่าแบบนี้ คือจริงๆเนี่ยตอนรถที่ลูกค้าซื้อมานะ มันจะค่อนข้างโทรมมาก แล้วก็ระบบไฟมันช็อตค่อนข้างเยอะ อุปกรณ์มันเสียค่อนข้างเยอะ แล้วเขาไม่ซ่อมครับ พอไม่ซ่อมอ่ะมันลาม ดังนั้นแนะนำนะ มีอะไรเสียรีบเอาเข้ามาเช็คครับ อย่าให้มันเป็นปัญหาใหญ่แบบนี้ ลูกค้าโดนอึ้งเหมือนกันนะครับ เพราะเนื่องจากเขาซื้อมือสองมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเสีย เขาก็ซ่อมไปก่อน แล้วก็ซ่อมใช้อาการแบบนั้นแหละ จนตอนนี้ลามเยอะนะครับ ใครนะครับใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไมล์ประมาณแสนกว่าเนี่ย เข้ามาตรวจเช็คเรื่องออยเครื่องออยเกียร์ดีๆนะ ถ้าไม่อยากพังเยอะเชื่อผมเอามาเช็คก่อนนะครับ ใครจะเข้ามาเช็คนะศูนย์มาโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ